อีสานนัวสวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อค่ะ กินลาบก้อยซอยจุ๊แซ่บๆ นำกันค่ะ เอาเนื้อมาซอยค่ะพี่น้อง ซอยเนื้อซอยเครื่องใน เฮ็ดหลายเมนูค่ะพี่น้อง อันนี้ซอยเฮ็ดลาบค่ะ ขอโทษขออภัยสำหรับคนที่บ่กินดิบเด้อค่ะพี่น้อง นี่สิเป็นตับค่ะ
ใหญ่ พอดี พอดี
ลาบเสร็จแล้วก็เอาไปคั่วอยู่ค่ะพี่น้อง สำหรับคนที่บ่กินดิบค่ะ คั่วสุก อันนี้เฮ็ดเป็นลาบเลือดค่ะ ในถ้วยเขียวๆ นี่สิเป็นเพี้ยค่ะพี่น้อง เพี้ยที่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มสุก เตรียมเครื่องแล้วก็สิมาปรุงรสค่ะ ผักกับแด่บักแตง บักเขือ ผักกาดค่ะ ปรุงรสก็ใส่พริกป่นค่ะ ใส่เพี้ยลงไปค่ะ โรยผักหอมค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ ซอยกันปรุงค่ะ หลายมือค่ะพี่น้อง <laughs> แล้วก็ใส่ข้าวคั่วค่ะ ใส่พริกป่นแล้วใส่ข้าวคั่ว แล้วก็จะมีชูรส น้ำปลา เกลือนำจักหน่อยค่ะ ผักหอมเปรย์ก็ใส่ค่ะพี่น้อง อันนี้ดีขวดเด้อค่ะ ใส่เพิ่มให้มันขม ให้มันอ่ำหล่ำค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ถ้ามักแบบก้อยใบบักนาวก็ได้ค่ะพี่น้อง ใบบักนาวมาซอยฝอยๆ ใส่ก็หอมค่ะ อันนี้ใส่ผักเพิ่มค่ะ มีผักหอมเปรย์พร้อม คนเข้ากันแล้วก็จั่งใส่เลือดค่ะพี่น้อง เป็นลาบเลือดค่ะ มื้อนี้ก็กินทั้งก้อยทั้งต้มค่ะ แล้วก็มีซอยจุ๊พร้อมค่ะพี่น้อง กับแจ่วขมค่ะ สูตรเก่าละค่ะ แจ่วขมต้มเพี้ยแล้วก็เอามาปรุงรสค่ะ พริกป่น ข้าวคั่ว ต้นหอม ผักชี ชูรส น้ำปลา เกลือจักหน่อยคือเก่าค่ะ อันนี้เป็นต้มเครื่องในค่ะพี่น้อง ต้มเครื่องในขมอ่ำหล่ำคือกันค่ะ มาจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะ สวัสดีจ้า